พาน้องๆที่มีpassion อยากทำธุรกิจ หรืออยากเป็นนักบริหาร ไปดูภาพบรรยากาศงาน BU Open House 2023 ที่คณะบริหารธุรกิจมกรุงเทพกันค่ะ โดยมีให้น้องๆเลือกถึง 10 สาขา แต่ในคลิปนี้เราจะพาไปดู 6 สาขาแรกก่อน ไปกันเลยค่ะ สายการตลาดมีทั้งสาขาวิชาการตลาด สาขาวิชาการตลาดดิจิทัล สาขาวิชาการตลาดดิจิทัล มุ่งเน้นเจ้าของธุรกิจดิจิทัลและแบรนด์อินฟลูเอนเซอร์ สาขาใหม่ที่ตอบโจทย์เด็ก Gen Z ทั้ง live streaming Social Commerce E-Marketplace และอื่นๆ อีกมากมาย เป็นการตลาดที่ทำงานร่วมกับ AI เพื่อเป็นนักบริหารธุรกิจสมัยใหม่ น้องๆ ได้ฝึก TikTok Live เพื่อเป็นอินฟลูเอนเซอร์ ทดลอง Metaverse จากรุ่นพี่ทางคณะ พร้อมกับสวมบทบาทการเป็นนักการตลาดออนไลน์ เรียนรู้การเจาะตลาดและแนวทางของตลาดในอนาคต ภายในงานพบกับพี่ฟีฟ่าเปรมอนันต์ศรีพาณิชย์รุ่นพี่ศิษย์เก่าสาขาวิชาการตลาด ที่มาพูดคุยและแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับน้องๆอย่างเต็มที่แบบไม่มีกั๊กหรือน้องๆ คนไหนสนใจสายวางแผนธุรกิจ อยากทำงานนำเข้าส่งออกสินค้า กับสาขาวิชาการจัดการ สาขาวิชาการจัดการธุรกิจระหว่างประเทศ และสาขาวิชาการจัดการธุรกิจระหว่างประเทศ มุ่งเน้นธุรกิจจีน ให้น้องๆ ได้วางแผนบริหารกลยุทธ์ต่างๆ เพื่อเป็นนักพัฒนาธุรกิจ หรือเป็นนักบริหารที่มีศักยภาพให้กับองค์กรค่ะ เรียกได้ว่าได้เรียนรู้การทำธุรกิจกับประเทศจีน ช่องทางการนำเข้าส่งออกสินค้า ทั้งนำออกไปขายที่ประเทศจีน หรือจะนำเข้าของจากจีนมาขายที่ประเทศไทย ต่อยอดด้านบริหาร พร้อมเป็นวัยรุ่นเงินล้านคนต่อไป ครบครันทุกเรื่องธุรกิจ รวมทุกศาสตร์บริหารในอนาคต ให้น้องๆ ฝึกใช้โซเชียลในงาน digital marketing ต้องคณะบริหารธุรกิจมกรุงเทพ ตอบโจทย์น้องๆ แน่นอนค่ะ